วันนี้ปีใหม่นะฮะมีเกมใหม่มาเล่น
ครับ
ตั้งชื่อเกมว่า AI มหาภัย
มอง
อะไรวะ
อาหารเหรอวะ
ยีราฟผัดพริกเผา
เฮ้ย
เฮียมียีราฟ
ถูกป่ะ
ถูกครับพี่กูปาทิ้งจริงนะไอ้สัตว์กูไม่เจนเหล็กก็ได้สัตว์เจนในสมองมึงเลย
ถ้าสังเกตจากชุดเนี่ยมันก็จะพอจะลิงก์ไปกับชื่อวงได้หน่อยนึงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงๆนะครับ
ชุดมันคือชุดอะไรวะ
ใช่
มันเป็นชุดตำรวจที่ใส่ไอ้โม่งคืออะไรวะ
เฮ้ยผมรู้เลยแต่ว่าผมไม่อยากตอบนะแต่ก็
รู้แต่ไม่อยากตอบคืออะไร
ไอดอลคุณเลย
พูดจริงนะถ้ามึงตอบถูกมึงเอากระทืบแม่นเลยจริงได้เลย แต่จริงเรื่องเนี้ย
กดดันพอ
มึงช่วยพ่อมึงไว้แล้วนะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ Tattoo Colour TV กับเกมของเรา ก่อนอื่นเลยสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ
ได้นั่ง
เฮ้ย
2000 เท่าไหร่วะ
24
ทำงานหนักนะดูทำงานหนัก
ไม่ใช่ซ้อมหนักครับเพราะอีกเดือนนึงจะถึงวันคอนเสิร์ตเราแล้วไง
ซึ่งไม่ต้องห่วงนะฮะบรรยากาศการซ้อมการทำคอนเสิร์ตเงี้ยเราถ่าย
ใช่
vlog ไว้ดูด้วยทั้งเดือนนี้เดี๋ยวดูกันสนุกเลย
ครับ
ครับผม
วันนี้ปีใหม่นะฮะมีเกมใหม่มาเล่น
ครับ
พอดีว่าไปเห็นแบบตามเพจต่างๆ เขาจะมีแบบว่า generate รูปจาก AI กัน เราให้ทีมงานไป generate รูปมาแล้วให้เราทายว่ารูปนี้คือคำว่าอะไร
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ
ตั้งชื่อเกมว่า AI มหาภัย
ภาษาอีสานคือ AI มหาภัย
ก็คือ AI
เฮ้ย
ฮะ
you wanna see who
มหาภัยผู้ใดนอ
มหาไผ่เนาะ
ไอ้เชี่ย AI ดูไม่น่ากลัวอะไรสัตว์
ทำงานหนักจริง
มีหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดถึงพวกพี่แบบ4คนเพียวๆจังเลยอะไรเงี้ย
สี่คนไหน
4 คน
นี่ เดี๋
คนนี้
ยว
ไม่ใช่สี่ขายหน้าตา
จะบอกว่าสี่คนเพราะว่ามันยังไม่ไปไหนนะแล้วก็ยังอยู่นะ
วันนี้มีโจทย์มาทั้งหมด8หมวดด้วยกันเราจะแข่งกันแบบเดี่ยวใครตอบ
เดี่ยวเลยเหรอ
ก็คือ
ได้ก่อนได้1 คะแนน
แยก
ยกมือ
เลือกชั้นเลือกชั้น
แล้วถ้าเกิดว่านั่งนิ่งกันมีแบบมีคำใบ้ป่ะมีป่ะ
ไม่ นั่งโง่
อันนี้เดี๋ยวก็อาจจะเหมือนตอนถ่ายอักษรนะพี่ที่สุดท้ายต้องมานั่งช่วยกัน
อ๋อได้โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยฮะกับ
โอเค
AI มหาภัยในเกมของเรา
หมวดแรกนะครับจะเป็นหมวดสถานที่ท่องเที่ยวในไทยครับรูปนี้ครับ
คินคินเป็นสถานที่ได้เหรอวะ
แม่ฮ่องสอน
ไม่ใช่ครับอันนั้นมันถือว่าเป็นจังหวัดที่เราต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ไม่ใช่จังหวัด อ๋อ น้ำอัดลมลูกก็ถือน้ำอัดลมขนมน้ำอัดลม
แม่ แม่ยิ้ม
แม่สายเหรอ
ไม่ใช่ครับแม่สาย
แม่เสลียง
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องชื่ออำเภอ
มีคำว่าแม่ไหมวะไอ้
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
แม่กำป๋อง
ใช่ป่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
แม่กำป๋อง
โอเคทรงนี้นะ
บางอันจะเป็นผวนบ้างอะไรบ้างที่เราดูกันไป
สรุปว่านะฮะภาพแรกแม่กำป๋องหรือแม่กำปองนั่นเองได้เลย
จังหวัดกันบ้างครับ
ไม่โง่
เอาหมวดต่อไปนะจังหวัด
มา
ในประเทศไทย
นี่ครับจังหวัดในประเทศไทย
ฮะ ข้าวโพด โพดสมุทรปราการสมุทรสังคร สมุทรสงคราม
สามคอน
สมุทรสาคร
สมุทรสาครไง
สมุทรสามคร
ใช่สามคอน
อันนี้ถือว่าจำถูกไหม
ถูก
ถูกแบบไม่ตั้งใจด้วย
ถูกแล้วไม่ได้
เออ
พูดชื่อไปแล้วไง
อ่า
คือมันมีสมุดอะพอมันมีสมุดมันน่าจะแบบว่า
อันนี้ สักอันหนึ่ง
สาม
สัก
สามคอนข้าวโพดสามอัน
คอน
อ่า
โอเคพี่จำได้สมุทรสามคอนไปอีกหนึ่ง
โอ
คอน้เย้
ยเก่งเก่งเก่งไอ้เหี้ยคนทำพวกเนี้ยไอ้ไอนี่คือชาวหน่วยนี่แหละคุณว่า
เนี่ยแหละทำ
อันนี้ผมขอจังหวัดอีกสักหนึ่งจังหวัดแล้วกัน
อ่า
โอเค
อ่า
มันภาพมันน่ารักผมชอบนี่ครับ
หมี
ภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
เฮ้ยภูเก็ต
เอ้ยโอเครอดไปแล้วกู รอดแล้ว
เหลือกูคนเดียวเลย
อันนี้ไม่ยากนี่ไม่ยากเป็นแบบหมีภูเล่นสเก็ตภูเก็ต
เอามันน่ารักเอามันน่ารัก
โอเค
ตอบไปนะตอบไปนะห้ามใครตอบนอกจากตรง
เนี่ยอ๋อ
เออ
ทิ้งให้มึงเลย10 วิพวกกูค่อยตอบ
ได้
แล้ว
เออ
เป็นคนคิดด้วย
ข้อที่สี่
คราวนี้เรามาเป็นประเทศบ้างครับ
ประเทศ
10 วิให้ตรงก่อนเลยให้ตรงถือไปเลย 10 วิตอมจับให้หน่อย
อ่ะ
โอ้ยสบายเลยเนี่ยเห็นก็รู้แล้ว
ประเทศใช่ไหม
อะไรวะ
ใช่จริง
ประเทศครับเริ่มครับ
มีแรดสองตัว
นอร์เวย์
ๆเฮ้ยเย็นแน่เราไม่เลย
นอร์เวย์ตอบเลยไหมครับ
นอร์เวย์
ถูกต้องครับผม
เฮ้ย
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 ทำไมถูกอ่ะ
ไม่รู้
เนาะแล้วถ้าเว
<laughs> กูเห็นแรดแรดก็คือมีนอไง
แล้วเวยังไงอ่ะคนละทาง
นอร์เวย์นอหันคนละเว ถูกทำไมประเทศมีตั้งเยอะ
AI นี่กูว่าต้องเช็ค AI หน่อย
พี่ตกถูกนอร์เวย์จ้า
AI บุ้งแน่นอนนี่กูมา นอร์เวย์เนี่ยไอ้เหี้ย
ต่อไปเป็นแบรนด์เนมครับผม
นอหันคนละเวย์ มา
แบรนด์เนม
แบรนด์เนม
เหมือน
นี่ครับผม
อะไรนะเป็นอะไรนะ
แบรนด์เนมครับ
แบรนด์เนม
แบรนด์เนม
มอง พระ
อะไรวะ
แบรนด์เนมเหรอ
ไปด่าไม่ได้นะ
<laughs>
เนี่ยผมเอาจริงขึ้นมาเราทำไงเนี่ยเราโง่เลยนะ
บิลลบอง
นี่เรา
ไม่ใช่
อ๋อไปทางบิณฑบาตเนี่ย
พระนั่งพระนั่งในห้องน้ำ
แอร์
พระมาสามเลยนะ
แต่พระมาสาม
พระไม่ happy ด้วยนะพระแบบหน้าแย่มากเลยนั่งอยู่บนชักโครกด้วยนะ
มั้ง
แล้วชักโครกอยู่นอก
นอกห้องน้ำ
ห้องด้วยนอกโถข้างนอก
เพื่ออะไรวะ
มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
ปกติพระใส่อะไรพี่
จีวอนชี่เหรอ
สบงจีวร
จีวองชี่
จีวอนชี่เหรอ
ถูกต้องครับผม
เครียดกูเครียดเลยอ่ะ
generate ได้บาปมากบอกเลย ก็คือเป็นพระใส่จีวร
ใช่ครับ
นะคือถ่ายทุกอยู่ก็เป็นจีวรชี่
ใช่
และคำตอบข้อจีวองชี่นะครับ
ไม่ได้ จีวรชี่
จีวองชี่ทำให้คุณรัตซี่นำไปแล้ว2 ต่อทุกคน 1 1 1 1 ครับ
อ่า
ต่อไปเราจะเป็นเรื่องอาหารกันบ้างครับผมชื่อเมนูอาหาร
เอ้ย
ชื่ออาหาร
มาดิ
เริ่มครับ
อาหาร เม่น
ราเมง
ใช่ป่ะ
ใช่
เอ้ยราเมงคือราเมง
ราเมงเป็นราเมง
บายบายเม่นเขาบายบายเม่นอยู่ไง
โอ้โห generate นานไหม
นานมาก
เพราะว่ารูปคมชัดมากเลยส่องปุ๊บไอ้นี่ตอบเลยตัวนี้หน้าทอเลย โอเคพี่ตงได้ราเมงไปครับเป็น2คะแนน
เฮ้ย
ต่อไปเป็นอาหารเหมือนเดิมครับ
อาหารนะฮะอันต่อไป
เร็วนะเน้นเร็วนะ
เดี๋ยวนะ
อาหารเหรอวะ
เขียนว่าอะไร
ซูแหละทางเข้าของสวนสัตว์
สุกี้น้
ยังไม่ใช่ครับ
ยีราฟผัดพริกเผา
เฮ้ยถูกป่ะ
ำถูกครับพี่กูปาทิ้งจริงนะไอ้สัตว์กูไม่เจนเหล็กก็ได้สัตว์เจนเลยสมองมึงเลย
เด็กกำลังชี้
เด็กไม่มีมือด้วยไอสัตว์นะเนี่ย
ชี้ยกชี้
ยกยกซด
เด็กหน้าซู เด็กหน้า
ดูหน้าเสก
ดูหน้าเสกเมนูเป็นอะไร
หน้ามึงมีความสุขมากนะ
รู้ป่ะอ่านเห็นยัง
รู้มันแอบถามกันมาแล้วไง
มันพวกพี่โง่จังวะ
เออใช่
ขอคำใบ้เพิ่มเลยว่ามันเป็นอาหารไทยหรือเทศ
เทศครับ
ข้าวผัดอเมริกัน
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่อง
มักกะโรนี
อันนี้
ไอ้เหี้ย1-0เลย
เอเชียครับ
ซูชิ
ซู
ซูชิ
ชี้ซู
ชีซู
เฮ้ยปรบมือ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 
โอเคพี่ตรงได้ไป3คะแนน
หลังจากอาหารเราไปลองดูภาพยนตร์กันบ้างครับผม
เฮ้ย
หมวดหนังนี่ผมถนัด
ไม่ว่าจะเป็นหนัง
หนังภาพยนตร์ไอ้หนังไม่มีหนังดีๆเลย
ในหัวที่เรื่องมันนะ
ฮะ
ชื่อภาพยนตร์ว่าอะไร
แต่จังกึมหรือไงเฮีย
เจเนเรตมาสวยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยผมรู้เลยแต่ว่าผมไม่อยากตอบนะแต่ก็
รู้แต่ไม่อยากตอบคืออะไร
ไม่เห็น
กูรู้แล้วแต่กูไม่ตอบ
กูไม่รู้แต่กูอยากตอบ
งั้นมาแล้วผมใบ้ด้วยเป็นหนังโปรดของคุณเลย
ไอดอลคุณเลย
พูดจริงนะต้องตอบถูกมึงเอากระทืบแม่นหนึ่งทีได้เลย จริงเรื่องเนี้ย
กดดันพอ
มึงช่วยพ่อไว้แล้วนะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ทอพี่จำได้ไป1คะแนนครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าทอผ้ากัน
เลี้ยงมาตั้งนาน ไอ้นี่พูดเลยเลี้ยงจะเล่นไอ้เหี้ยรัฐซะหน่อย
มึงคิดถึงทอไหม
ไม่กูไปทางแบบร้อยใหม่ไร้เลย
หมวดนี้จะเป็นหมวดชื่อเพลงครับอันนี้ครับชื่อเพลง
อะไร
กอริลล่า
กอเรียน
ลิงซินเดอเรลล่าเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ตั้งใจเรียน
ไม่ใช่ครับ
กอริลล่า3ตัวด้วยนะ
เออ
ว่าเมื่อกี้มันแอบเอาอันง่ายมาให้เราก่อนแล้วก็ซัดอันยาก
นั่นแหละเราขอโทษมันไงเราขอโทษมันก่อนดิเราขอโทษมันก่อนดิ
ลิง
อะไรอยู่กับอะไรครับ
โต๊ะลิง
โต๊ะลิง
โต๊ะลิม
พี่จำได้พี่จำได้โต๊ะลิงโต๊ะลิง
ถูกต้องครับ
พวกกูก็ไปลิง3ตัวอยู่ตั้งนาน
สวัสดีครับพี่จำครับ3คะแนนนำโด่งคนเดียวเลย
เฮ้ย เท้าตรงเท้าตรง
นำไปเลย2คนไอ้เหี้ย
ก็มึงเก่งจริง
มีอีกหนึ่งชื่อเพลงครับนี่ครับ
เงินวิ่งโจร
ต้องมีเกี่ยวกับการวิ่งนะแล้วก็มีเรื่องของเงิน
วิ่ง วิ่ง
การสังเกตจากชุดเนี่ยมันก็จะพอจะลิงก์ไปกับชื่อวงได้หน่อยนึงแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงๆนะครับ
ชุดมันคือชุดอะไรวะ
ใช่
มันเป็นชุดตำรวจที่ใส่ไอ้โม่งคืออะไรวะ
คอปอะไรเงี้ยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยตอบขอบฟ้าไปก่อนไป
ฮะ
คอปฟาส คอปฟาส
เอางี้ คำถามนี้เพลงนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงร้อง
ผู้ชายร้องครับ
เพลงคนไทยป่ะ
ขอบคุณมาก
คนไทยครับผมซึ่งอันเนี้ยไอเรื่องจำนวนเนี่ยมีผลไม่เหมือนกับข้อเมื่อกี้
ออกทั้งหมด
สองเหรอ
สองรักเหรอ
สองรักใช่สองรักวิ่งหนี
สองรักเป็นคำตอบที่
สองรักขโมย
ถูกต้องครับผม
โอ้ซีลหน่วย
หน่วยซีล
หน่วยซิล
ซีล
อ๋อเป็นหน่วยซีลมีผลด้วยอ๋อ
สองรัก
ไปละเอียดตรงชุดซีลที่มีหน้าเป็นโม่งอะไรก็มี
เมื่อกี้ผ่านเพลงไปแล้วเราจะมาเป็น
อ่ะ ศิลปินเหรอ
ศิลปินกันบ้างครับ
โอ้
ฮะ
เปเปอร์เพน
เคลียร์เคลียร์
ไม่ใช่ครับ
เพลงป่ะ
เปเปอร์เพน
ไม่ใช่ครับ
ผู้หญิงทำอย่างนี้ เขาทำอะไรเขากำลังแบบจะป่ะ
เขาทำอะไรอยู่ครับ
โอ้
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่เลย
ย
โดนแทงดากอยู่สวนมา แล้วเจ็บเข้าใจไหมเออแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเป็นยังไงพี่เจ็บแล้วปกติผู้หญิงจะยังไงครับ
โอ้ my god
อ๋อให้ดูอาการว่าถ้าผู้หญิงเขาแบบมีความรู้สึก
แบบว่า
มากๆเขาจะยังไงเขาจะวีน
เขาจะอะไรยังไงครับเวลาผู้หญิง
เขาจะเวียง
เขาจะรักเราเหรอ
อ๋อถึงว่าโอ้โหโดนรักตลอดเลยมึงอะ
วงซีล
สมมติว่าขอต้อนรับวง Tattoo Colour น้องๆจะทำอะไร
คริส อย่างนี้เหรอมัน
ผมใบ้แค่ อันนี้ใบ้
โฟนอีฟโฟ โฟนแล้วโทรไปวีดเขาเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
คิดดูคิดลึกเหมือนกันนะคิดลึกเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ครับ
ตะโกนเหรอ
อันนี้ขอถามวงไทยหรือวงเทศ
ไทยครับ
เด็ดได้
พี่ๆน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี
ไทย
เป็นวงป่ะ
ครับ ศิลปินเดี่ยวครับพี่ๆรู้จักดี
แก่ไหม
ไม่มากเท่าไหร่
ไม่ใช่ละที่คิดไม่ใช่ละที่คิดไว้แก่ซีซีคาเฟ่ป่ะ
เฮ้ยกินสิคาเฟ่
รู้ได้ไงว่า
เออว่ะ
แต่แก่นะไม่แก่แล้วนะ
เออ
อยู่ตรงนี้ ตลอดมา
เน่
คือคาเฟ่ของเราเนี่ยพอมีอีถ้วยกาแฟมุมเล็กๆเนี่ย
กับไฟนี้ไฟ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ
ตำรวจไง ตอ้นแรกกูจะตอบกิสีหน้าโรงหนังกิสีอะไรวะกิสีหน้าโรงหนังกิสีไฟสลัวกิสีอ๋อกิสีคาเฟ่
มึงน่าตอบถูกแต่แรกแล้วถ้ามึงคิดได้ขนาดนั้นมึงน่าตอบถูก
ต่อไปเป็นศิลปินเช่นเคยครับอันนี้พี่ๆก็น่าจะรู้จักเป็นอย่างดีน่าจะตอบได้ง่าย
แสดงว่าเป็นคน
The Richman Toy
ไทยแสดงว่าเป็นคนไทย
Tattoo Colour
เท
ดีครับเปเปอร์เพน
เฮ้ยพี่ครับ
Tattoo Colour เหรอ
Tattoo Colour ถูกต้องนะครับแต่ว่าพี่ตรงลั่นออกมาก่อน
เพราะว่าอะไร
ไม่รู้กูเห็น color เฉยเฉยเลยเฉยเลย
ผมเชื่ออีกแล้วเหมือนละเหมือนนอร์เวย์เหมือนนอร์เวย์จริงๆอ่ะ
เหมือนนอร์เวย์ว่าไม่ผิดแน่นอนอ่ะไม่ถูกได้ไงวะ โอ้ย
KTVB Tattoo อ๋อ เอ้ย ก็แล้วแต่แม่คุณ
ยังไงมัน
แปรงถู color เงี้ยเหรอ
Tattoo Colour
Tattoo Colour อ๋อพี่ตรงได้ไป Tattoo Colour
ไม่ไอ้ที่นี่ก็นอร์เวย์ก็ได้ปฏิหารมาหนึ่งข้อแล้ว
เออ
ถ้าถูกมันเลิกถูกเฮ้อ
โอเคครับก็สำหรับเกม AI มหาภัยก็สนุกดีนะ
ครับผมสนุกมากสนุกมากชอบชอบ
เดี๋ยวลองหา
เยี่ยมเลย
มาเล่นกันใหม่ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ ชาว Tattoo Colour TV ครับผมอีก1เดือนเจอกัน
ครับ
วันที่ 3-4 กุมภาพันธ์ฮะเจอกันที่ Impact Arena กับคอนเสิร์ตแต่ละครั้ง5 Tattoo Colour Fest นะครับ
ตอนนี้ซุ่มซ้อมกันเต็มที่แล้ว
อยากให้พี่จั๊มอวยพรปีใหม่ชาวหน่อยแล้ว
ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีตลอดทั้งปีแข็งแรงแข็งแรงนะ แล้วก็เจอโอกาสดีๆในชีวิตเยอะๆนะ แล้วก็ขอให้ไม่มีเรื่องที่แย่ๆผ่านเข้ามาในชีวิตเลยนะนะนะเย้
สำหรับปีนี้นะฮะก็ฝากติดตาม Tattoo Colour TV เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะทำกันอยู่ดีทำกันไปแน่นอนนะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรอัปเดตเรื่อยๆเพราะหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตของเราเหมือนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคือติดตามกันเรื่อยๆทั้งปีไปยาวๆนะครับขอบคุณมากที่ติดตาม Tattoo Colour TV มากๆเลยครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยในฐานะของวงดนตรีแล้วก็ทำ content creator แบบนี้ด้วยนะครับก็ยังไงก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับขอบคุณมากเลยที่ติดตามครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แล้วถ้าเป็นรูปนี้พี่
โกรธแล้วโกรธแล้วโกรธแล้ว AI โกรธ AI มีอารมณ์แล้ว AI มีอารมณ์แล้ว
กู gen มาตั้งนานหลายวัน
อันนี้พี่ก็น่าจะตอบถูก
หมดอะไรล่ะ
วงดนตรีครับ
พิกซี่
พิกซี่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 ไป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 
ตอบได้ตอนต้นกับตอนท้าย
ไอตอนเก่งไม่เท่าไหร่ไอตอนแบบเก่งแล้วเอิดเนี่ย
ของานให้หนู จบรายการแล้วเนี่ยตอนนี้
โอเค